อ่ะสวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้นะครับผมขอจะพูดหน่อยนะครับหรือจะพูดว่าบ่นก็ได้นะครับเพราะว่ามีลูกค้าเนี่ยบ่นผมมาเหมือนกันนะครับว่าเหล็กที่น้องสั่งมาเนี่ยเหล็กโครงสร้างนะครับเอามาสั่งไว้ทิ้งไว้เนี่ยสองสามวันแล้วทำไมปล่อยไว้ขนาดนี้เห็นไหมว่าสนิมมันขึ้นจนแดงหมดแล้วทำไมทำอย่างนี้ อย่างเงี้ยเท่ากับว่าเอาเหล็กพวกนี้มาสร้างบ้านให้พี่บ้านพี่ก็จะไม่แข็งแรงนะสิใช่ไหมเอาอย่างนี้ครับผมแยกก่อนนะเหล็กที่เราพูดถึงในวันนี้คือเหล็กเส้นนะครับเหล็กโครงสร้างหรือเหล็กเสริมนั่นเองไม่ใช่เหล็กกล่องหรือเหล็กรูปพรรณนะครับกรณีสนิมเนี่ยผมขอแยกออกเป็นสองประเด็น สนิมผิวและสนิมขุมนะครับผมทิ้ง wording ตรงนี้ให้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมกันดูได้นะครับว่าสนิมผิวคือแบบไหนหน้าตายังไงและสนิมขุมเป็นแบบไหนนะครับกรณีที่เราเห็นสนิมแดงๆของเหล็กเนี่ยที่เอาไว้ไม่กี่วันเนี่ยนั่นคือสนิมผิวนะครับซึ่งสนิมผิวเนี่ยมันไม่ได้ไปส่งผลกระทบทำให้เหล็กของเราเนี่ยเสียความแข็งแรงเลยนะครับแต่ถ้าเป็นกรณีสนิมขุมอันนั้นใช่ครับไม่เถียงแต่กรณีจะเกิดสนิมขุมได้เนี่ยมันไม่ใช่ทิ้งกันไว้แค่วันสองวันนะครับจนกระทั่งเดือนสองเดือนก็ยังไม่เกิดเลยต้องทิ้งไว้นานมากๆเคยเห็นไซส์ใหญ่ๆไหมที่เขาสั่งเหล็กกันมาทีเป็นตันๆนะนะคุณผู้ชมอันนั้นก็สนิมขึ้นเหมือนกันอย่างนี้เขาไม่ต้องตีคืนไปเลยเหรอนะครับค่าเสียหายเนี่ยมหาศาลอย่างแน่นอนนะครับฉะนั้นผมอธิบายเพิ่มเติมแล้วกันว่าเหล็กพวกนี้มันรับแรงดึงนะคุณผู้ชมมันไม่ได้รับแรงอัดนะครับตัวที่รับแรงอัดคือคอนกรีตเหล็กเส้นพวกนี้รับแรงดึงฉะนั้นกรณีมันเกิดแค่สนิมผิวเนี่ยมันไม่ไปกระทบอะไรในกรณีที่มันจะทำให้เหล็กเนี่ยไม่สามารถรับแรงดึงได้นะครับหรือว่าไม่แข็งแรงนั่นเองนะคุณผู้ชมฝากไว้นิดนึงนะครับไม่ต้องกังวลใจกันไป